สมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและโรงเรียนมุกดาลัย ที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่า เราได้รับหนังสือจากจังหวัดว่าทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จะมาขอพื้นที่ครอบครอง เป็นของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่โรงเรียนมุกดาลัย เครือข่ายผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า ชุมชน ครูเกษียณอายุผอเกษียณอายุราชการของโรงเรียนมุกดาลัย ได้มารวบรวมเข้าที่ประชุมกันว่า ไม่เห็นด้วยที่จะให้ทางม.อุบล มาตัดพื้นที่ออกไป แต่ว่าต้องมีเงื่อน
เงื่อนไข
ไขว่าจะอยู่กี่ปีกี่ปี ไม่ใช่มาขอที่ดินไป เพราะว่าทางโรงเรียนมุกดาลัยเขาก็มีนโยบายที่จะขยายตึกการเรียนการสอนเพื่อรองรับ เอ อี ซี
อี ซี อาเซียน
ในอนาคตต่อไปโรงเรียนมุกดาลัยก็มีโอกาสที่จะโตขึ้น เพราะมันเป็นโรงเรียนอยู่ใจกลางเมือง และเป็นโรงเรียนเก่าที่ได้รับการแต่งตั้งชื่อจากรัชกาลที่หก พระพระราชทานนามโรงเรียนมุกดาลัย ทีนี้ชุมชนจิตกาที่มาวันนี้ก็หวงแหนในสิ่งที่เขาได้รับมา ก็เลยไม่อยากจะให้ใครมาตัดแบ่งออกไป มติที่ประชุมก็เลยเสนอว่า เราจะต้องทำหนังสือถึง จังหวัด เพื่อที่จะ ดำเนินการให้เขาหยุดที่จะคิด จะเอาที่ดินจากโรงเรียนมุกดาลัยไป ปกติหรือปัจจุบัน มหาวิทยาลัยอุบลก็มีพื้นที่อยู่ที่ภูผาเจี้ยอยู่แล้วเป็นพื้นที่ตั้งพันไร่ ก็ คงจะเพียงพอในการสร้างมหาวิทยาลัยของเขา ครับก็เลยมติว่าจะต้องเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อระงับ เรื่องนี้
ในวันอังคาร
ครับ
ครับผมนายเกษมแซ่หลิวครับประธานเครือข่ายผู้ปกครองนะครับซึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้รับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนมุกดาลัยนะครับก็สรุปได้ความนะครับเป็นอย่างเดียวกันก็คือเราไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับจะมาขอกรรมสิทธิ์ในพื้นที่นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นท่านขออนุญาตใช้พื้นที่เราก็เปิดโอกาสให้ท่านได้ใช้นะครับตามสะดวกนะฮะโดยอำนวยความสะดวกทุกประการนะครับแต่อยู่ๆมาวันหนึ่งนะครับท่านต้องการอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้โดยใช้วิธีการที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะครับเราจึงไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ ขอยืนยันว่าเราจะต่อต้านจนถึงที่สุดนะครับในนามของเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนมุกดาลัยครับ
ดิฉันนางสาวสุรานีขาวผมนะคะ มีลูกสาวเรียนที่นี่สองคนนะคะ คือได้ยินว่าม.อุบลเขาจะมายึดพื้นที่หรือจะมาเอาค่ะ ก็เลยมานั่งดูแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเขา มันเป็นพื้นที่ของเรียนมุกดาลัย คือว่าได้อ่านไปแล้วนะคะว่าจะมาครอบครองหรือต้องการเป็นของตัวเอง แต่ว่าเราเป็น แม่ของคนหนึ่งที่ลูกเรียนที่นี่เราก็อยากให้เครือข่ายพิจารณานะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันภูลศรีสุริยาชัยวัฒน์นะคะ ผู้นำชุมชนค่ะ ผู้นำทุกคนที่อยู่ในนั้น เราประชาชนทุกคนที่อยู่ในเขตนี้นะคะ เป็น คนเก่าคนแก่ทั้งพ่อแม่พี่น้องเราลูกหลานเราด้วย ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะมาทำแบบนี้ พวกเราก็จะสู้จนถึงที่สุดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรวมพลกันแล้วค่ะ จะส่งหนังสือถึงจังหวัด ถ้าจังหวัดหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงเราก็จะมีมติของเราอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะเริ่มเราก็จะเริ่มรณรงค์ตลอด เพราะว่าทุกคนนี่หวงสิทธิ์ ไม่ใช่ว่าจะมาเอาโดยพลการไม่ได้ให้ใช้ให้ใช้แต่ไม่ให้เลย ขอสู้จนหยดสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ